กินไม่ทันแล้วเพื่อน แดง แดงเต็มต้นแล้ว สีอ่ะ ไม่ใช่ พวงเลย ยาว ดูสิยังไม่ได้เก็บเลยลูกนี้ สงสัยจะได้เก็บเอาทำพันธุ์มั้งเนี่ย ลูกเขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แสดง จะสุกเต็มต้นแล้วเพื่อน ดูสิ กินไม่ทันอยู่ที่บ้านเป็นกิโลเลยเพื่อน ลูกเขาสวยนะ ลูกสวย อยู่ข้างในนี้ก็มี ข้างในดูสิพวงใหญ่มากเลย